สวัสดีครับ โปรแรงของฟอร์ด จริงไหมที่ใช้เงินออกรถแค่ เจ็ดพัน ทำสัญญาสองวันผ่าน จริงไหม อันนี้เรื่องจริงอะ พิสูจน์ได้จากถามลูกค้าได้ อันนี้มีลูกค้ามายืนยันเนี่ยกำลังจะออกรถเลย อ่าเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปกัน พี่ยุครับ ขออนุญาตพี่ยุพี่ยุ หลบไปหน่อยครับ พี่ยุ
ค่ะ
เราจองวันหนึ่งทำสัญญาประมาณสองวันผ่านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอืม
อ่า เห็นไหมแล้วก็ได้รถจริงนะ
จริงค่ะ
ได้รถจริงครับอันนี้คือพี่ยุพานามสกุลอะไรฮะ
พรหมโคตรจ้ะ
โปรโมโค้ดนะ ก็คือเป็นตัวนี้ที่เราทำโปร
ค่ะ
อันนี้ได้จริงนะ
ใช่
จากโปรโมชั่น
พนักงานก็คุยดีมากอ่าบริการดีค่ะถึงที่เลย
บริการดีไหมถึงที่เลยถึงที่ อ่า เห็นไหม
<laughs> บริการถูกใจมากค่ะ
อ่า โอเคครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับอ่า
ค่ะ
อ่า
นะฮะเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศส่งมอบรถนะฮะของทีมงานนะครับ บรรยากาศส่งมอบรถนะฮะ ตามโปรโมชั่นนะครับอันนี้ท่านลูกค้ายืนดูรถอยู่นะฮะ ทีม Product Specialist นะครับก็สอนวิธีการใช้งานนะครับ สอนวิธีการใช้งานนะฮะ อ่านี่นะครับเป็นทีมขายของผมนะฮะทีมงานขายดีมากนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเรายืนยันนะครับว่าเนี่ยบรรยากาศในการรับรถเนี่ยแล้วก็ใช้เงินเท่านี้ของจริงนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับ Ford ดี บี แอล เอ่อโทษทีนะครับ <laughs> Ford ตะกี้เพิ่งรีวิวตัว ดี บี แอล Ford เอ็กซ์ แอล นะครับราคาห้าเก้าเก้านะครับนี่เครื่องเสียงดีมากนี่ต่อแล้วนะครับพวงมาลัย e-pass นะครับ นะฮะ อ่าเห็นนะต่อบลูทูธด้วยนะครับอ่าเห็นนะเล่นจาก โทรศัพท์เลยนะฮะ เอาเข้าเครื่องเสียงเลยนะครับ อ่าแน่นอนครบเครื่องนะครับใช้เงินออกรถแค่ เจ็ดพัน บาทอันนี้ทำเป็นโปรโมชั่นพิเศษไว้นะครับเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับท่านไหนสนใจนะครับทักมาหาทีมงานได้เลยนะครับ อันนี้กำลังส่งมอบอยู่นะฮะทีมงานส่งมอบเรียบร้อยนะครับกำลังอธิบายนะฮะ อธิบายอยู่นะครับ นี่ฮะ Ford เอ็กซ์ แอล ราคาห้าเก้าเก้านะครับ ตัวนี้ใช้เงินออกรถน้อยตัวนี้แบบไม่แต่งนะครับ อย่างที่ผมย้ำให้ดูนะครับถ่ายสดๆเลยให้ดูว่าลูกค้า confirm เองนะครับใช้เงินออกรถเท่าไหร่แล้วก็บริการดีมากแล้วก็ไวมากนะครับ ไวมากๆเลยนะฮะไฟแนนซ์บริการไวมาก นะฮะทีมงานสอนวิธีใช้งานนะฮะแล้วก็ตรวจรถนะครับ แน่นอนเลยนะฮะ ก็ฝากไว้นะครับ ฝาก ท่านลูกค้าทุกๆท่านนะครับท่านไหนสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ